ห้าสี่สามสองแอะแฮ แอะแฮสวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับสตาร์อีกครั้งแล้วนะคะ เหมือนไปไหนมานาน <laughs> ซึ่งคอนเทนต์วันนี้ก็ก็นั่งอยู่ในรถแล้วก็คิดไปเรื่อยๆอยู่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรดีนะ งั้นก็เป็นคอนเทนต์ตามใจคน อะไรนะที่ที่คุยกัน เอาเป็นว่า ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่แบบตามใจคนที่ชวนออกไปหาอะไรกินนั่นแหละค่ะ ก็คือวันเนี้ยครั้งนี้สตาร์เป็นคนชวนแม่ไปกินที่คาเฟ่ Churn Buttery นะคะ ใช่เปล่าวะ <laughs> Churn Buttery ค่ะ ซึ่งมันอยู่แถวร่มเกล้านะคะ ซึ่งมันก็แถวแถวบ้านเรา แม่น่าจะไม่ใช่สาย ไม่ใช่สายคาเฟ่ หรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่ เออใช่
ไม่ใช่สาย ยังไงกันแน่ <laughs> ไม่รู้เอาเป็นว่าก็คือเวลาชวนแม่ไปคาเฟ่แม่บอกไม่ไปไม่ไป
ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ เออ
อันเนี้ยไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะทุกคนตาตาก็เลยจะแบบว่าเออพาแม่ไปเปิดหูเปิดตา แล้วไอ้นี่มันอยู่ใกล้ๆก็แบบว่าเออไปลองชิมกันหน่อยละกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นทางผ่านที่จะไปหาชาลีด้วย อืม ฉลาดไหมล่ะ เฮ้เขาเรียกว่านักวางแผน เออ เป็นไงล่ะ
ชาลีเป็นใคร
ชาลีเป็นน้องไง <laughs> น้องสาวตาเองนะคะชาลี
ไอ้ตัวเล็ก
แต่เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกว่าร้านเนี่ยคนจะเยอะไหม เพราะว่าจากรีวิวนะก็คือมีคนไปใช้บริการเยอะเหมือนกัน ก็คือมีคนไปหาของกินที่ร้าน Churn Buttery เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคนเยอะหรือเปล่า ถ้าคนเยอะตาก็อาจจะไม่เข้านะแม่
เหมือนกัน แม่ก็ไม่ขี้เกียจรอ
<laughs> ถ้าคนเยอะตาตาก็อาจจะแบบว่าไปหาคาเฟ่อื่นแถวๆนั้น เพราะว่าตาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบว่า <laughs> เห็นคนเยอะแล้วตารู้สึก panic อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ขี้เกียจรอ เออขี้เกียจรอมันก็อีกเหตุผลหนึ่งแหละ แต่ว่าอีกอีกใจหนึ่งก็ อีกด้านหนึ่งก็คือตาเป็นคนที่ panic เวลาเห็นคนเยอะแล้วตาแบบว่าไม่กล้าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ตาก็อยู่ที่หน้าร้านของ Churn Buttery แล้วนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่ากำลังจะไปทะเลบรรยากาศทะเลอะทุกคนแล้วก็มีแบบว่าสระน้ำเล็กๆให้มันมี feel แบบว่าทะเลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสระน้ำอย่างเงี้ย feel แบบว่าสีสันสดใส แบบ happy sunshine พูดอะไรของตาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านเลยดีกว่า เดี๋ยวพยายามเลี่ยงแบบว่าไม่ไม่ถ่ายโดนคนอื่นนะ เขาถ่ายด้วย เข้าธรรมดาไม่เข้าเราจะเข้าทาง ตรงนั้นไม่เข้านะลูก
<laughs> ตรงอ๋อ
ตรงนั้นไม่เข้านะ
นี่ทางเข้าทางเข้าไม่ไปใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่ไปเราจะไปทาง มันมีหลายไอ้นี่มากเลยอะหลายมุมให้ถ่ายนะทุกคนถ้าใครใครอยากมาถ่ายรูปสวยๆเหมือนแบบว่าเหมือนว่าอยู่ในทะเลก็แบบว่ามาถ่ายได้เลย ก็มีนะ เดี๋ยวไว้แบบว่าคนไม่ค่อยมีแล้วค่อยมาแบบว่ารีวิวถ่ายแบบว่าให้มันเห็นชัดๆดีกว่า เดี๋ยวตาเข้าไป ไปสั่งของกิน ของกินเรามาเพื่อของกิน จริงๆน้ำมันเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีของกินด้วยทุกคน เปิดหน้าแรกก็คือน้ำเลย ของกินเยอะแยะเลย อันนี้ตาให้ให้คนดูแบบว่าดูแบบตะแคงดูเอาเอง ชื่อ แต่ตากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะกินแบบครัวซองหรือว่าจะกินเป็นแบบทรัฟเฟิลหรือซอฟเฟิลอะไรเงี้ย อ๋อมันมีแต่ทรัฟเฟิล มันไม่มีทรัฟเฟิล ทรัฟเฟิลนั่นมันเห็ดไม่ใช่เหรอ แล้วก็พวกช็อกโกแลต พวกเค้กอะไรเงี้ย เหมือนเบเกอรี่ มีบานอฟฟี่ด้วย ถ้าคนสนใจก็ไปดูหน้าเพจของ Churn Buttery ได้นะคะ ได้ยินหรือเปล่า พยายามให้ได้ยินแล้วกัน ส่วนมากอาหารที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าฝรั่งนะทุกคน สปาเกตตี้อย่างเงี้ย ปกติเอาถามแม่ว่าปกติแม่กินพวกนี้บอก เออดูพาแม่มาเปิดโลก เปิดโลกของวัยรุ่น ที่แบบว่าต้องหัดชิมหลายๆอย่าง ไม่ใช่กินแค่แบบส้มตำไก่ย่าง
กินแล้วมันไม่อยู่ท้องไงเออ
อ่าโอ๊ย
มันไม่มีข้าวเหนียวอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากินแบบว่าเพื่ออรรถรสแต่ถ้ากินเพื่ออิ่มเดี๋ยวเราค่อยไปข้างทางนะแม่โอเคปะ
อ่า โอเคโอเค
อยากกินบานอฟฟี่มากเลยอะแต่ใจหนึ่งก็อยากกินไอเนี่ย ครัวซอง ไว้กินข้าวแล้วค่อยตัดสินใจดีกว่า แต่เมื่อกี้สั่งไปแล้ว อันนี้คืออะไรอะสตรอสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ in cream เขาบอกว่ามันเป็นชาสตรอเบอรี่แล้วก็มีครีมอยู่ข้างบน ชิมเลยดีกว่า คือตอนแรกอะตานึกว่าคาเฟ่ที่เนี่ยจะมีแต่ของหวาน แต่ไปเปิดไป search ดู เอ้ยมันมีพวกแบบสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยแบบว่าเออพาแม่มากินข้าวเที่ยงที่นี่แล้วกัน จริงๆในเพจจริงๆบอกว่ามี afternoon tea ด้วยอะแต่ว่าในนี้ไม่มี ไปถามเขาว่าสรุป afternoon tea มีเปล่า หรือว่าตาไปสับสนกับอีกร้านอื่นตาก็อาจจะสับสนได้แต่ว่าเดี๋ยวไปถามพี่เขา ก็เดี๋ยวไปชิมกัน อื
อร่อยปะ
โอ้ย
จริงปะ
รสชาติแรกที่เข้ามาคือชา มันเหมือนชานมไข่มุกอะ <laughs> มันรสชาติแบบชานมไข่มุก คือมันหอมชาขึ้นมาเลย แต่ว่า มันมีกลิ่นของสตรอเบอรี่ รสของสตรอเบอรี่เข้ามาให้มันหวานๆแจมๆเข้ามา สุดยอดทุกคน ดีจริง ปลื้มปริ่ม รู้สึกว่าเลือกร้านถูก ถ้ามีถ้ามีไข่มุกไม่ดีเลยเนี่ย
แล้วของแม่ล่ะน้ำแม่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
ความคุณแม่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกินน้ำอะไรนะคะทุกคน น้ำเปล่าค่ะ มา บริการให้เลยนะคะ มาเดี๋ยวหนูชิมน้ำเปล่าให้เลย
จะอร่อยเปล่าแม่
น้ำเปล่าทุกคน สดชื่น เชิญค่ะ มันมีเมนูชื่อ Starry Night ด้วยนะ อยากลองเพราะมันเป็นชื่อตัวเอง
ยกมาใกล้ๆกล้องหน่อยดิยกมาใส่กล้อง
อุ้ย เดี๋ยวตาต้องไปถ่ายรูปแล้วแม่ อุ้ยฝรั่งมากเลยอะ เออ ต้องอย่างนั้น อืมจ้า เหมือนเป็นหลินปิงอะเวลาแบบคนถ่ายเวลากิน อร่อย อันนี้คือสปาเกตตี้ข้าวซอยข้าวตังอะไรทั้งอย่างจำชื่อไม่ได้
ข้าวซอยน่าจะใช่นะแต่ข้าวตังไม่น่าจะใช่
มันดูแบบว่ามีความไทยๆแต่ก็เป็นสปาเกตตี้อะไรเงี้ยก็เลยสั่งมา ส่วนอันนี้จำชื่อเมนูไม่ได้แล้วอะ ทุกคนแล้วตอนนี้ดาก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่เหลือเลยสักหยดหนึ่ง <laughs> ตาตาสั่งไปสี่อย่างนะคะ วันนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่อินดรีมน้ำเปล่าของแม่ แล้วก็พาสต้าขาว พาสต้าข้าวซอยแซลมอน แล้วก็ลาซานญ่าหมู ตอนแรกที่สั่งสปาเกตตี้ข้าวซอยก็เพราะว่ามันจะมีรสชาติแบบว่าของไทยๆผสมกับอิตาลีที่เป็นเส้นสปาเกตตี้ถูกไหมแม่จะได้กินได้ด้วย เป็นอิตาลีจ๋าเลยก็คือลาซานญ่ามันอร่อยมากทุกคน มันมีความแบบว่าฟินระหว่างกิน ก็จะตามไม่ได้สั่งของหวานนะคะ วันนี้ไว้มาอีกทีแล้วตาเจ้าจะมาซื้อของหวาน เพราะว่าครั้งนี้ก็คืออิ่มเกินไปจริงๆกิน ไว้ของหวานไปคราวหน้าแล้วกันเนาะตาคิดว่าทุกคนสามารถมาได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ก็คือมาได้ตั้งแต่แบบว่าเด็กที่ยังแบบว่าเออนั่งอยู่บนรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆ
แล้วก็มาเป็นแบบครอบครัวผู้ใหญ่แล้วก็มีวัยรุ่นทั่วไปที่มากับเพื่อนๆด้วย แล้วก็สถานที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปมุมอะไรเงี้ย เยอะเหมือนได้ feel ไปแบบว่าทะเลจริงๆอะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนมาลองดูจะมากับใครก็ได้มาครั้งหน้าของหวานนะทุกคน เดี๋ยวจบคลิปนี้กันดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ